กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกอกิจเกษตรบ้านนามาแล้วครับ ครับมื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยข้าวโพดนะครับ ที่ปลูกไว้เดือนเกือบสองเดือนแล้วครับครบวันที่สิบนี่ครับครบสองเดือนครับยังบ่ทันใหญ่อยู่นะครับ กันเวียกหลายครับก็เลยเฮ็ดหลายอย่างนะครับ ก็เลย บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อครับมื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยครับปุ๋ยมื้อนี้ก็สิเป็นปุ๋ยไอ้ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับหรือที่เรียกว่าปุ๋ยเม็ดโฟมหรือปุ๋ยยูเรียนะครับผม กะสิใส่ มื้อนี้นะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยครับผม เดี๋ยวกำลังเตรียมปุ๋ยอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ อัตราการใส่กะหนึ่ง หนึ่งกำมือหรือประมาณ ไอ สองถึงสามช้อนโต๊ะเองนะครับ ใส่นะครับ แล้วก็สิพาไปใส่นะครับ ผม ไปไปกันครับผม ไปใส่ปุ๋ยข้าวโพดกัน ไปใส่ปุ๋ยข้าวโพดกันครับผม โอ้วันนี้แดดแห้งครับ แดดจัดเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็เวลาใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับ แดดโคตรแรงนะครับ เอามาใส่ปุ๋ยกันครับ ตัวนี้เป็นสวีทจัมโบ้นะครับ เป็นข้าวโพดหวานท่านฝางนะครับบ่แม่นข้าวโพดเลี้ยงงัวนะครับ ผม เดี๋ยวเอามาใส่ปุ๋ยกันนะครับ ผม การใส่กะสิห้อย ห้อยในต้นนะครับ ห้อยแล้วกะ อันพรวนดินถมนะครับ แล้วก็เปิดน้ำใส่เลยนะครับ เอามาใส่กันเลยครับผม การใส่กะ ห้อย ห้อยรอบต้นเลยนะครับ ห้อยไปในต้นเลยครับย้ายๆไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดไปมาในห้าก็ต้องมาลงด้วย ปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ ผม สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ ยี่ห้อยังก็ได้นะครับ เน้นที่มันถูกนะครับ เพราะว่า ราคาแพงหลายกะ เอาไว้นะครับต้นทุนสูงนะครับ ห้อยไปเรื่อยๆนะครับ ผม จนสุดนะครับ ทีนี้ก็ประมาณ จักต้นอะไรประมาณไร่หนึ่งครับ หลายเติบอยู่ครับ กำลังงามครับ มีต้นงามต้นมะงามครับ การให้น้ำผมจะให้แบบน้ำหยดนะครับ เราก็จะห้อยไปเรื่อยๆนะครับ ผม จนกว่าจะแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับเฮากะสิมา อันทำการพรวนดินถมนะครับพรวนดินถมกบปุ๋ยนะครับผม การกบกะ ผมก็ยังใส่จอบนะครับ ในการ พรวนกบนะครับ กะพรวนกบไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสิแล้วนะครับ คันบ่พรวนคันบ่พรวนกบก็สิทำให้ อันปุ๋ยเฮา สูญเสียไปในอากาศนะครับ